Robbie, yeah! That's good.
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะกันนะฮะกลับมาอยู่กับผมนาย FeelingRock กันเหมือนเดิมนะคัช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  วันนี้เนี่ยผมมาในเกม The Haunted Hell Rush <laughs> ไอสัตว์อ่านยากแล้วกูอัน Haunted Hell Reach ช่างแม่งนะครับผมวันนี้นะฮะ เราจะมาในเกมนี้กันนะผมเราได้รับการสนับสนุนใจดีจากร้าน D Shop Game Store นะครับผมแล้วก็ใครอยากซื้อเนี่ยผมก็ไปหาซื้อกันได้ที่ร้านเกมนี้เลยแล้วกันนะฮะมาเริ่มโซโล่กันเดี่ยวๆด่วนๆเลยนะเมื่อกี้ผมเข้าไปจิ้มมาหน่อยเดียวเองนะฮะ มาเราจะมาในด่านแรกกันเลยนะเอาตัวไหนดีฮะเท่ๆอย่าลืมผมไปซื้อตามร้านเกมD Shop ได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะสปอนเซอร์ใจดีของเราอ้าว มือกูพลาด
It's days like this that keep us alive.
คลิก ไปซะแล้ว อะไรอ่ะมาลายลายใครตูดลายอันนี้อะไรวะเนี่ย ระเบิดโอ้ยสัตว์เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอลูกเตะนรกตกใจฮะ ลูกเตะนรกตกใจอ้าวไม่โดน เฮ้ยอะไรเอ้ย
You get what you ask for.
เอ้ย เอ้ย มา get on get up yeah เอ้ย
Yeah!
เตะเข้าก้านคอนี่ลูกตบลูกเตะลูกตบทุยลูกเตะนรกตกใจ แอะ เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย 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 เฮ้ยอุ้ยสัตว์หัวท้องไฟไหม้เดี๋ยวมันเฮ้ยเราจะระเบิดระเบิดจะระเบิดเฮ้ย
Have a nice day in hell.
โอ้ โห ลูกเตะนรกตกใจนรกตกใจนรกตกใจคุยกูกลัวเลยเนี่ย เฮ้ย ลูกเตะนรกตกใจโอ้โหโอ้โหเดินสองต่อเฮ้ยเกมนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมท่านผู้ชมว่า18บวกนะฮะถ้าอยากจะดูก็เพิ่มมาอีก17คนนะผมรวมแล้ว1ก็18ดูได้นะฮะถุย ลูกเตะนรกตกใจเยี่ยมเฮ้ยนรกตกใจสิตกโอ้โหไม่ตกใจได้สัตว์กูกลัวเฮ้ย อะไรแล้ว เฮ้ยห่วยละมึงทำไมหัวโอ้ยไฟไหม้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 อุ้ยโอ้โหอะไรวิ่งเหรอวิ่งเหรอ มาครับผมไม่ว่างแคสเกมอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยี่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 ยลงไม่ได้ลงไม่ได้อุ้ยสัตว์กูนึกว่ามีข้างล่างมีกระแพงเดี๋ยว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 ตกจะตายเอ้ยเยี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหไฟอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่เอาไฟมาให้กูอุ้ยอุ้ยสัตว์เอ้ยเอ้ยอย่าเดินมั่วอย่าเดินมั่วเดินมั่วไม่ได้นะเนี่ยเกมเนี้ย นี่อะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยสัตว์ใครวะโอ้โหสัตว์ปลาขี้อัดกูเหรอปลาขี้อัดกูเหรอ นี่ เฮ้ยเฮ้ย ส้นตีนเฮ้ยเฮ้ยเอาเข้าไปเย้ ตายไหมสัตว์ตายไหม ไม่ตายอุ้ยไฟไหม้กูอีกแล้วอุ้ยอุ้ยสัตว์อยู่ใกล้ไม่ได้จริงๆลุกยิงแม่งเลย ลูกเตะนรกตกใจ ตกใจสิ โอ้โหกูตกใจโดนไฟเต็มๆนี่ว้าวอ้าวตกแอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวลองวิ่งนะกดตัวคิวมันอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ไม่ตายล่างเฮ้ยสัตว์อย่าเพิ่งยิงตรงนี้ฮะไม่ได้ไม่ได้เอ้ย ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ยิงสิเว้ยอุ้ยอุ้ย
I'm starting to get pissed off.
เฮ้ยเฮ้ยลูก เตะนรกตกใจอ้าวไม่ได้นรกตกใจนรกตกใจ ไม่ใช่นายกตกใจนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เว้ยเฮ้ยเหี้ยเป็นตัวไฟอีก
Don't tread on me, bitch.
เฮ้ยไม่ต้องมาบุงไม่ต้องบี้กูอ้าวเฮ้ยไอสัตว์ปาระเบิดโทษ อะไรอะไรอะไรเก็บพื้นได้ไหม เก็บพื้นได้ไหมเก็บไม่ได้วะอุ้ยอุ้ยสัตว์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  แล้วทำไงอ่ะจุดระเบิดไงอ่ะไอสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไอสัตว์อู้ตายยากอึดเหรอไอสัตว์มึงอึดเหรอ อุ้ยเอาให้ยิงก็ไม่บอกอุ้ยสัตว์แล้วยิงอัดตัวเองด้วย <laughs> กูนึกว่ายิงแล้วจะไม่ได้ผลกูก็ยิงซะเต็มที่เลยเฮ้ยไอ้ที่นี่ก็ตายยากว่ะ โอ้สัตว์ขนาดตัวติดไฟเนี่ย เฮ้ย ไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ตาย เว้ยนะเฮ้ย มันตายยากตายเย็นไงวะ มาเลยเฮ้ยกว่าจะตาย เฮ้ย
Is it really that hard to die?
นี่ เข้าให้ โอ้โหเว้นเฮ้ย เฮ้ยต้องหมุนแล้วถอยสวยขึ้นหน้านะฮะ เฮ้ย ไม่ให้กูไปไหนวะเนี่ย เล่นเกมนี้กูยังไม่รู้เลยว่ากูจะไปไหน เฮ้ย โอ้โหเหี้ยตายง่าย แต่ไม่ตายซ้ำ เฮ้ย เสียงอะไรข้างหลังวะ โอ้ยสัตว์ วู้ฮู้ แหมเสียงโคตรมันนะผมบอกตรงๆเกมเนี้ยเวลาเตะเนี่ยมันเป็นละที่สุดยอดมากๆไอ้สัตว์
No mess with the living.
ไอ้สัตว์มึงมาอีกแล้วเหรอมึงมาอีกแล้วโอ้โหไอ้สัตว์โอ้โหพ่นขี้อะไรใส่กูเนี่ย แม่งไปเกม Left 4 Dead เลยพ่นเขียวๆเนี่ย คิดว่าไปยากไอ้เหี้ยอ้วน นะขอใช้ปืนลูกซองดีกว่าฮะ โอ้ลูกเตะนรกตกใจนรกตกใจนรกตกใจตกบันไดไปเลยไอ้สัตว์ มาอีกแล้วเหรอนรกตกใจนรกตกใจอ้าวเฮ้ยอาจารย์อ้าวหลบหลบมึงหลบแน่เราโอ้โห ไฟไหม้นักใช่ไหม
One by one.
อะไรนรกตกใจรู้จักไหม นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอสัตว์เดี๋ยวลืมกดเตะเกิดกระโดดลืมกดเตะ อะไร อะไรไอสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ตัวไฟไหม้เลยเนี่ย อะไร อะไรเฮ้ยอย่าใกล้กูอู้ไม่ทันแล้ว โอ้ shit โอ้ shit โอ้อะไรสีฟ้าข้างบนฮะ นรกตกใจ นรกตกใจไอ้สัตว์ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยสีฟ้าคืออะไรอ่ะ ให้เราไล่ข้ามใช่ไหมไปไหนไปไหน ไปสัตว์เอ้ยไอสัตว์แม็กหมด เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายยากตายเย็นเหลือเกินต้องเจอลูกนรกตกใจนะฮะ อุ้ยอุ้ยลมแรงเลยนรกตกใจนรกวิ่งหนีแล้วกู อุ้ยอู้อู้อู้บอลโอ้ยมืดอุ้ยมองไม่เห็นเลยนะไอสัตว์กูมองไม่เห็น
Goes to 11.
จะเอาไง จะกดดันกูไปทางไหนกูทนไม่ไหวแล้วกูทนไม่ไหวแล้ว เอาไงเอาไง ไอสัตว์ไม่จบไม่จบไม่จบ ไอสัตว์เฮ้ย
I'm a lethal combination.
อะไรสีเขียว ทางนู้นเหรอ โอ้ยเหี้ยลูกส้นตีนอะไรเนี่ย ต้องตกตรงนู้นเนี่ยอุ้ยกระตุกกระตุกเลยฮะ เฮ้ยอ้ายตกไปได้ ว้าว อุ้ยอุ้ยตกเลยอ่ะเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยไอ้เฟน อะไรเนี่ยเก็บก่อนนะ โอ้ฝนตกทีแบบ ลูก ไอ้สัตว์ หลบหัวอุ้ยนี่มันลูกซองแบบใหม่เหรอ อันนี้เป็น4 นัดไอ้ลูกซองเก่าไว้เหี้ย พี่ยังวิ่งไปไหนแล้วมันหนีกูอ่ะ ต้องไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่า ทำไมแม่งกระตุกวะ ไปไหนไล่สัตว์เฮ้ยเฮ้ยสัตว์เมื่อกี้ใครเอ้ยอะไรวะ
One-way ticket to hell.
เฮ้ย เฮ้ยสีเขียวไปไหนแล้วต้องไล่ล่ามันนะไอ้ที่เป็นบวกๆงี้มันเป็นภารกิจที่เราให้ไล่ล่านะฮะ ไปไหนตีนไปไหน มานี่ ไปไหน วิ่งดิวะเอวิ่ง เอวิ่ง วิ่งกระโดดดักหน้าแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ย แม่งหนีหนีไอ้สัตว์หนีให้กูเหนื่อยทำไมมึงจะให้กูเหนื่อยไปถึงไหนไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยสัตว์เอ้ยจะตกดิไอ้เหี้ยแม่งกระตุกโอ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ย โหกระตุกชิบหายนะผู้ชมฮะเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยอย่ากระตุกสิโอ้ยยี่นี่กระทัก โอ้ยเย็ดเคเอ้ย กระตุกใหญ่เลยฮะ เอ้ย ตายทีสัตว์ โอ้แม่งตายทีหายกระตุกอ่ะ เรายังกระตุกอยู่ไอ้สัตว์ยังกระตุกอยู่ โอ้ยสัตว์มึงคิดว่ามึงเต้นบอลเล่อยู่ไงไอ้เหี้ย นรกตกใจ โอ้ยมันปัดกระสุนได้อะ ปัดได้อีกไหมไอ้เหี้ยมึง เดี๋ยวแป๊บนึง แต่แป๊บนึงนะผู้ชมมาเกิดความผิดพลาดทาง frame rate คอมนิดนึงนะฮะ อยู่ดีแม่งก็กระตุกเฉยตั้งแต่พายุตกนะฮะพายุเดี๋ยวนี้แรงมากนะฮะเล่นคอมกูกระตุกเลยนะ เว้ย เป็นผีนะใช่ไหมจัดไป หมดยัง อะไรลองระเบิดดูเนี่ยลองดูฮะ ปัง วีฮ่า ไอสัตว์เอ้ยนรกตกใจ ตกใจสิตกใจโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มตัวเหี้ยอะไรน่ะอุ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเขียวอุ้ยอุ้ยเราโดนชาเขียวอุ้ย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 เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้อย่าตกสิอย่าตกมึงอย่ามาตกตอนนี้ไม่เอา เฮ้ย เหนื่อยไอ้สัตว์ เตะว่าวกูเตะว่าวกูว่าวอย่างเดียวได้ไหมไม่อยากเตะ มาอีกแล้วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นี่มาอีกแล้วเดี๋ยวมาไอ้ปล่อยน้ำเขียวเนี่ยปล่อยชาเขียวเนี่ยเขาเลิกแจกไปแล้วมึงรู้ไหมกูอดได้เลยเนี่ย รถปอร์เช่อ้าว ปอร์เช่เป็นล้านกูไม่ได้เนี่ยเพราะพวกมึงเนี่ยเฮ้ย เกี่ยวไหมไม่รู้กูอยากระบาย ข้างล่างลงไปทำอะไรกัน อะไร
Fuck you.
Fuck you ได้ยินไหมไอ้สัส เดี๋ยวสักครู่นะผู้ชมนะมันเกิดความผิดพลาดแป๊บนึง โอ้ยโอ้ยไม่ยอมหายจริงเนี่ยขนาดผมไปปรับแล้วอาจจะเป็นที่คอมว่าช่วงนี้บรรยากาศมันร้อนฮะ ถามว่าเกี่ยวไหมผมบอกว่าเกี่ยวนะผมเวลาคอมที่ว่าเวลาบ้านผมมันร้อนเนี่ยคอมเคิมไปโอ้โหสัตว์ แล้วข้างย่างอีกเยอะเลยวะ เอาไงดีวะ ทำไงได้ฮะร้อยมันมาก่อนยิงถังแก๊สแม่งเลย มึงมาเลยสัตว์แต่อย่ามาข้างหลังกูกลัว เฮ้ยมันไม่มาตรงนี้เลยวะมันไปไหนหมดแล้วมันอะ โหแม่งไปทางนู้นอะ เอางั้นระเบิดไปแดก อ้าวสัตว์ระเบิดหมดอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอุ้ยหูไฟไหม้อุ้ยอู้ อู้ อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยแม่งมีพึ่งไฟด้วยอุ้ยส้นตีนอะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยสัตว์ ผี ตายไป ตายไปฮะเฮ้ยตกโอ้โหตกจนตกอะ เดี๋ยวไว้ไหนวันรอให้อากาศมันเย็นๆแล้วผมค่อยแคสแล้วกันเนาะเพราะว่า เวลาอากาศมันร้อนเนี้ยคอมแม่งไปหมดเลยนะ โหมันไม่ได้อรรถรสตรงเนี้ยแหละเอ้ยก็จะได้เตะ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 โอ้โหตัดอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
Show no mercy.
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอาสิเอาสิ เฮ้ยโอ้ไอสัตว์พวกมึงไหม้ไปด้วยกันสองตัวเลยไอเวน อี อะไรอะไรไม่จบไม่จบโอ้ยสัตว์ยิงไม่โดน ไงไงไง อะไรปะปลาเหี้ยหลังมึงไปอุ้ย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 ไอสัตว์ไม่ไหวแล้วนะโอ้โหไม่ไหวแล้วนะกูชักเหนื่อยแล้วนะ
Smiling like a killer.
กูชักเหนื่อยแล้วนะ หัวแตกกันตามๆกันเลยพวกมึง ว่าไงบ๊อบบี้ นายทำอะไร เฮ้ยนายทำอะไรของพวกนายเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมีกลัวด้วยอย่าไปจับนะผมกลัวจับแล้วจะตายอุ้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 ยกลัวจับขยับตายเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้แม่งโดนสีเขียวทีแม่งเจ็บตลอดนะฮะเจ็บยาวด้วย อุ้ยอุ้ย อุ้ยสีเขียวติด โอ้กูเตะว้าว เฮ้ย เอาสิไอสัตว์เอาสิมาสิมา หืมหืม หืมหืมโอ้ยจับขยับตาย เอาไงดีฮะ มาเอาลูกซองไปดิ มาเอาลูกซองไปเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มาตอนนี้เดี๋ยวกูโดนด้วยไอสัตว์เอ้ยอย่าเพิ่งยิง มึงจะรักกูทำไมตั้งหนาเนี่ยไอ้เหี้ยอู้หูหูไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
No mercy. Kill 'em all.
อู้ อู้อู้ยิงสู้ได้ยิงสู้ได้ยิงสู้ได้ อย่าน้องอย่าตลกกับพี่ไม่สนิทอย่าติดตลกเข้าใจไหม เฮ้ย ฮ่อฮ่อฮ่อพ่อมึงสิเฮ้ยเอาสิอู้ไฟไหม้ Holy shit เอ้ยโอ้ยดาบ อะไรอะไรอุ้ยโอ้ โห
Take it.
checking เอาไปสิเอาไปสิเอาไปสิ อะไรให้กูไล่ล่าเลยไอ้เหี้ยเขายิงกูยิงกระตุกอยู่เนี่ย อี โอ้เขามีปัญหามากท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้โหไอ้สัตว์ต้องนานไม่ reload เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกูไปตามล่าโจก่อน ไอสัตว์นี่ก็เล่นกูจัง ยิงไม่โดนเลย ไปไหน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 จะไปไหน feeling lock to the shadow shadow zone เหี้ยอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันไม่อ่านแม่งแล้ว อะไรอะไรโอ้ยเป็นไฟเป็นไฟเหรอ ถังแก๊สเอ้ยสัตว์มันไม่อยู่ถังแก๊สเฮ้ย ถังแก๊สถังแก๊สลูกกูยิงแม่งหมดอ่ะ เฮ้ยไอสัตว์อยู่นั่นแล้วเจอนั่นแล้ว ช่างมึง เรื่องของมึง V5แล้วกู V5 V5 เหรอ ไปไหนไอสัตว์เอ้ยแม่งจะ reload เฮ้ยเหี้ย
Ready to go on a rampage?
มึงกระเป๋ากูจัง โว้ยเฮ้ยไอสัตว์คนเหี้ยอะไรตั้งหนาเฮ้ยกูทนไม่ไหวแล้วนะกูหมดความอดทนกับพวกมึงแล้วเฮ้ยเอายังไงไหนใครเป่าเหี้ยอะไรอีกมา เอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนก็ไม่เป็นไร เหี้ยไอ้เหี้ยนี้ก็ตัวปลาเลยตัวปลาเลย ปลาเลย เลือดกูก็จะหมดแล้ว ปลาจังไอ้สัตว์
There can only be one.
Fuck you โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรลอยข้ามหัวกูไป อย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์
Don't make me come over there.
โอ้ shotgun ใหม่เหรอ เฮ้ยได้ shotgun ใหม่ว่ะ เออ shotgun เก่าจะแรงกว่าอีกไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรวะอะไรระเบิดเฮ้ยอะไรระเบิดอะ อ๋อกระสุนลูกซองกูไปโดนเหรอ อะไรอะอะไรโอ้โหไอสัตว์ยิงทะลุเลยอะ เยี่ยมลูกซองสุดยอดฮะ กูวิ่งมาไหนแล้ววะเนี่ยกูไม่รู้กูวิ่งวนๆอยู่แถวนี้แหละฮะ อะไร อะไรของมึงล่ะลุงกูจะตายแล้วนะอุ้ยสัตว์ โอ้ไฟไหม้อีกแล้วจะตายแล้วนะผู้ชม ผมไม่รู้จุดชัยชนะของเกมนี้คืออะไรแต่สิ่งที่กูทำกูจะกระทืบพวกมัน เฮ้ย อะไร
This goes until the last one you suckers bites the dust.
ไปข้างบนแล้วกู อยากเจอเหรออยากเจอไอ้ตก ไอสัตว์โคตรน่าเกลียดเลยอ่ะ ต่อสู้กับมันแล้วตกตัวเองเดี๋ยวขึ้นไปใหม่ฮะแก้มือแก้มือ แก้มืออยู่ไหน โหหมุนไอสัตว์หมุนเป็นวอลเล่เลยนะเฮ้ยคุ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 ย เออ ไปซะ ตกแล้วฮะตอนนี้เอาไอสัตว์ตกแล้วมีมาใหม่ไปปลิวลงไป อะไรไอสัตว์อะไรวะเฮ้ยมันเกะกะเต็มไปหมดเลย reload เอาพวกมึงนานจังวะ ไอสัตว์นี่ก็ไม่ลงมาสักทีอุ้ยไอเหี้ยมาจากไหนกันวะหนาเนี่ย เฮ้ย สัตว์ไอ้โลน
Go to hell.
ไอ้โลนไม่มีแขนไอ้เหี้ยนี่ก็หมุนจังพ่อมึงเป็นบอลเล่เหรอสัตว์เฮ้ยไอ้เย็นไอ้เวน เฮ้ย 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 ไม่ไหวแล้ว กูชักเหนื่อยแล้วนะ ชักไม่ไหวแล้วชักไม่ไหวแล้วกูชักไม่ไหวแล้ว F กด F เพื่ออะไรวะ Yellow สีเหลือง F Holly before ให้เร็วกว่าหน้านี้เขาจะลาด อะไรอ่ะ กูไม่รู้กูแปลไม่ได้ อุ้ยอุ้ยไอสัตว์เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอาให้ไง ที่หน้าที่ ลงละ ว้าววู้ฮู้ ว้าว เฮ้ยประตู เฮ้ยอะไรไอหัวโล้นเอ้ย เวนเอ้ย ไอ้ fuck you อะไรไอ้ดาบ มึงจะไปเกี่ยวข้าวที่ไหน เปิดไม่ได้เกี่ยวครับปุ่มนี้ไม่เกี่ยว มันได้ผมไปไหนยังไม่รู้เลยนะเฮ้ยข้างบนนั้น ยังไม่ได้ไปกันเลยนะฮะ
Wait till you see me.
เอาสิมาไอ้โล้นจะพ่นขี้เหี้ยอะไรใส่กูอีกล่ะพูดปุ๊บมึงมาเลยนะพูดปุ๊บมาเลยนะโอ้ยสัตว์นี่ก็มาจัง ไอ้เหี้ยพ่อมึงเป็นบอลเล่เหรอ กูชักเหนื่อยแล้วนะกูบอกกูชักเหนื่อยกี่รอบแล้วมึงเคยฟังกูไหม
Where the hell patrol?
โอ้ยเหี้ยเก็บก่อนโอ้ยโดนสีเขียวละโอ้ยจะตายฮะท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ โห แล้วไอสัตว์จะมาอีกแล้ว อี ฮะ เหนื่อยเลยผู้ชมเล่นเกมนี้ ทำใจกับมันนิดนึงไอสัตว์จะเป็นบอลเล่อีกแล้วสิ
I love it when a plan comes together.
อย่า มา love you ไม่ต้องมา love you ร้องไปสิ เกมนี้มันต้องการอะไรวะเนี่ย จุดจบของเกมนี้คืออะไรอุ้ยไอสัตว์จุดจบเหรอคือความตายของกูหรือเปล่าเฮ้ย อัดลูกซองอัดหน้าแม่งเลย อะไรโดดไปไหนโดดไปไหน กูก็โดดพลาดเหมือนกันมาอีกแล้วฮะ
Ha
มาอีกแล้วฮะ
yeah!
เฮ้ยไอสัตว์จะปกป้องมาใช่ไหม ไอสัตว์เอ้ยอย่าตกสิวะ กูเกลียดมากเลยตอนเกมกระตุกเนี่ย มึงจะสโลหาพ่อมึงเหรอ อ้าวชนะแล้ว อ๋อ final kill รอบ final เหรอ โหยังไม่ได้ค่ายตัวสีฟ้าๆเลยแม่งกระตุกหน้าดูนะผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่part หน้าละกัน part นี้ขอลาไปก่อนไม่รู้ชนะหรือแพ้นี่ดูไม่ออกเลยเนี่ย นี่เฟอร์เรื่องดูบาสกอร์
Let's do this.
โอเคเจอกันใหม่ part หน้านะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับบานแจ้ความกระตุกชิบหายเลย